เอาบัดถ่ายในคลิปมันคือบ่เห็นวะ มื้อนี้ทางตะเวนทิศตะเวนตกพี้ โอ้ย มันเกิดอุกาฟ้าเหลืองหรือจั่งใดก็บ่รู้จักครับ พระอาทิตย์กำลังสิตกดินแล้วก็ฝนตกพรำๆ ฝนตกพรำๆ ที่อัมพวา ป๊าด บาดเนี่ย เหลียวเบิ่งทางทิศตะวันออกตรงกันข้ามกับพระอาทิตย์
สายลุง
มันสิเกิด บ้านข่อยเอิ้นว่า งูกินน้ำ
ลุง
แต่ว่าคันภาษาไทยเขาก็สิว่า
ลุงกินน้ำ
ลุงกินน้ำ อีวาวามันบอกผมว่า <laughs> มันบอกว่า ไปไสตา บอกว่าผู้ใดซี้อันเนี้ยงูกินน้ำเนี่ย มันบอกให้ตาจกดากมาอมพะนะ <laughs> โอ้ย จนมึงตั๋วกูคักนะ ฟ้าวะ ฟ้าใสเอ้ย โอ้ มื้อนี้บรรยากาศค่ำคืองามงามคักแต่ว่า <laughs> จั่งใดจั่งมาตั๋วปู่วะนี่แหม <laughs> ปู่อย่าเอาไปมือไปชี้นะ ว่าแต่มันว่าแหม โอ้ งามงามมื้อนี้ หลีกไป หลีกไป ผู้ใดก็บอกตา ว่าไม่ดอก
อีหล่า
ว่าจั่งใด
คันเฮาซี้ลุงแล้วบ่อยากให้นิ้วบุบก่อนมันสิสายเกินไป
ฮะ นี่ล่ะ บ่ฮู้ วันนี้บ่ฮู้หยัง มีแต่นอนอย่างเดียว เด้ เบิ่ง อ่ะ เต้นให้เบิ่งจักบาทแหน่นะ ใส่ในคลิปเดี๋ยวเร็วๆ สุดท้ายละ สุดท้ายละ ว้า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 ไป ฟ้าใสเต้น เต้นให้เบิ่งจักบาทแหน่ ไปใกล้ๆ กันได้ไหมล่ะ ใกล้ๆ กัน ใกล้กัน เออ เอา เต้น เต้นจังหวะมันๆ
พอแล้ว แต่เขาเบิ่งนะ
<laughs>